วาโอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่อุดมไปด้วยกลูต้าไทโอนและสารจากธรรมชาติที่มีวิตามินซีสูงบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสาจากภายในยับยั้งเอนไซม์ไทโลซินิดบำรุงผิวให้กระจ่างใสป้องกันผิวหนังไม่ให้เกิดภาว,วะเสื่อมสภาพชะลอความเสื่อมของผิวหนังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเพื่อลดเลือนริ้วรอย ส่วนประกอบสำคัญในไวยโอบูต้าไทโอนปกป้องเนื้อเยื่อผิวหนังและเซลล์ต่างๆไม่ให้ถูกทำลายบูต้าสามารถยับยั้งการสร้างเมลานินหรือเม็ดสีผิวชนิดเข้มให้ลดลงทำให้โทนสีผิวกระจ่างใสขึ้นวิตามินซีกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเต่งตึงลดริ้วรอยก่อนวัย ปกป้องเซล์ลจากการถูกทำลายบำรุงผิวพันให้ดูอ่อนเยาว์สดใสเป,ปล่งปั่งช่วยลดรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวจุดด่างดำหายเร็วขึ้นและสวราร์เทลจากมาเม็ดองุ่นถูกจัดเป็นซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยให้ผิวกระชับเต่งตึงกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวทำให้ผิวเก็บความชุ่มชื้นดูสุขภาพดียับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินใต้ผิวลดจุดด่างดำ ฟ้กระทําให้ผิวเปล่งปั่งดูอ่อนเยาว์สารสกัดจากแบล็เคอรเรนปกป้องเซลล์ผิวเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวส่งเสริมกระบวนการสร้างคอลลาเจนเผยผิวกระจ่างใสและยืดหยุ่นไม่หย่อนค้อยก่อนวัยสารสกัดจาก a เซ e โรล่าเชอร์รี่ช่วยให้ผิวผ่องใสมีวิตามินซีมากกว่าผลไม้ทั่วไปหลายเท่าสารสกัดจากอาซาอิเบอร์รี่เป็นสุดยอดแอนตี้ออกซิเดนท์ที่มีคุณสมบัติในการแอนตี้อจจิ้ง ดูแลผิวจากอนุนิูละช่วยลดเลือนและต่อต้านการเกิดอิ้วรอยคล้ายโบท็อกจากธรรมชาติทำให้ผิวเนียนละเอียดกระชับดูอ่อนเยาว์และเป็นปั่งสดใสยอยู่เสมอด้วยสารสกัดที่เข้มข้นพร้อมด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ช่วยส่งเสริมการดูซึมเข้าสู่กระแสะเลือดได้โดยตรงทำให้เกิดผลลัพธ์ในการต่อต้านอนุมูละส่งเสริมระบบภุมิคุ้มกันและยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวทำให้โทนผิวขาวกระจ่างใสขึ้น ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ล้ำสมัยและสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศเพื่อสุขภาพผิวที่ดีจากภายในสู่ภายนอกจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป YO Better Skin with Gluta Miracle